เอาที่ไม่เอาเหนื่อยเอาที่เหนื่อย
สวัสดีจ้าเด็กๆ เออคุณน่ะ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
ไปเบอร์เอาที่สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยเอา
โอ้ยหุ่นน่ะหุ่นน่ะ โอ้ หุ่นน่ะ
ให้เธอโชคด
โอ้โห
ี
ปาร์ตี้อะไรกันเนี่ย
ฉันได้
อืม มี เค เอฟ
มาต่อไปตาพี่ปาม
มีเค เอฟ ซี ด้วย อือหื
เย้
อ
แบน
หุ่นน่ะขาใหญ่
บ๊ายบาย
ว้าย
เออ
ยายายามันจะตก
พี่ปาม พี่ปามมาเอาหนูจะเช็ด เออ
โอ้ องค์มังกรออกงานอีกแล้วเนาะ
อย่างโอ่งครับ
<laughs> อย่างใส่องค์เลยเนาะ
ครับ
อืม โอ้ ลงทุนเจาะองค์เลยตัวเนี่ย อืม
อย่างโอ่งย่างโอ่ง
อืม คันทำบ่เจาะนี่มันบ่ติดว่าติ
ลมมันบ่เข้าเด้ครับ
อืม
ถ่านมันก็มอด
โอ้ ต้องได้เจาะนี่เนาะ อืม ทางนี้ก็ ปรับดินแล้วเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็กำลัง เอ่อ เชื่อมโครงเหล็กเสร็จแล้วแล้วครับ นี่ครับ สำหรับปรับดินก็โอ้ สโลปอย่างใหญ่เลยครับ นี่ครับ ทางขึ้น คักครับบาทนี่ เพราะว่าตะเกามันเป็นหลุมครับอยู่นี่ เป็นหลุมอ่างมั่งบักไงเลย เนื่องจากว่ารถลาขึ้นกะลำบากนะครับเนาะ เขยลาวกันเลย จัดทำการเอ็ดหัวครับ นี่ครับ ประตูกะ แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลัง อยู่ในขั้นตอนทาสีครับ นี่ครับล้อก็ใส่แล้ว ใส่เป็นล้อแฝดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ใส่เป็นล้อคู่ ในความสูงก็อยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนครับ ความยาวอยู่ที่หกเมตรห้าสิบครับ ครับทาสียังไม่แล้วครับ ทาสียังไม่เสร็จเลยนะครับ เนื่องจากว่า มีแขกมาก่อนครับ ก็เลยต้องได้พักไว้ครับ วันนี้มีแขกมาหลายครับพี่น้อง นะครับ มีสจชยันบ้านม่วงสจอาทิตย์ทองรอด มีผู้กำกับอาคมเกสรครับ โอ้ หลายท่านครับเมื่อนี้ครับ เมื่อนี้บ่าวในพลกับแม่ปิ้นก็สิ รับแขกยังไงล่ะครับเมื่อนี้ครับ อืม แน่นอดัดเลยครับนะ <laughs> จอดได้สี่คันเลย ลงจอดรถเราก็ได้ นี่ครับ
ไก่ท่าปลาแดกครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
อื
โอ้ได้การได้การ
ม
ยอดเลย
เมนูไก่ท่าปลาแดกนี่มันต้อง
เมนูประจำโคกหนองนา
เมนูต้นตำรับของแม่ปิ่นน้องทีแอลโคกหนองนา
หากินได้อยู่หม้องเดียว
อืม
แม่น แล้วหม้องอื่นก็เฮ็ดได้อยู่เด้อครับ
สองสองชิ้นแล้ว
แต่ว่าอาจสิบ่แซ่บคือหม้องนี้
ถูกต้องครับ
ครับ นี่คือต้นตำรับเลยครับนี่
นี่เคยล่า
อื
เคยได้ลงมือเอง
ม
บ่ท่าบัดนี้มักแล้วมักมัก
เลย
ครับครับ
มาอบเอา อบโอ่ง อืม
ในการแบบ
นี่เราค่อยมาอย่างนี้
เอา
อื
โอ้ท่านสจอาทิตย์ไปลงมือตัวนี้
ม
นะครับมือครับมือ
ในการในการ
ไม่ได้กินโดนแล้วครับงานเนาะ
แม่นแม่นบ่ได้กินโดนแล้ว
ไม่ได้กินโดนครับแต่ถ้าผมกลับมาเดี๋ยวจะได้กิน
แม่นแม่นแม่น
เลี้ยงไก่ท่าปลาแดก
<laughs>
<chuckles>
ที่จริงว่าสิเป็นคนออกค่าไก่ได้หมดนี่
โอ้ครับ
แม่ปินว่าอาไม่ต้องอาไม่ต้อง เดี๋ยวหนูซื้อมาเองว่าซั่น
โอ
อื้ ม
ก็เลยก็ดีแท้เนาะว่าได้กินของฟรีอีกแล้วมื้อนี้
ไม่พ้นถึงเรียก
<laughs> ไม่ใช่ครับ
ตายแล้ว เอามาถึงรถถึงเรียกมาเนาะไปเนาะไป
พ่อเราอานะของฟรีตลอด
ฮะ โอ้ยบอกโอ้ต้องอาศัยบารมีแม่ปิ่นน้องทีแอลแหละ
<chuckles>
รออร่อยก่อนนะน้องปิ่นเนาะ
อืม ไฟได้การขนาดเนาะ
เอา ดีแล้วล่ะ มีลูกมีหลาน
สุกเองครับเดี๋ยวก็
เลี้ยงกับข้าว
ฮะ
สุกเองครับเดี๋ยวก็สุกเอง
อาหาร
ทุกอย่างเนาะ
แม่นครับแม่นบ่บ่
ยามันใหม่นะโมเมนต์ไหม
สุกสุก
ผมเอาลงตำผมยามันใหม่
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่ไม่ดอก
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืม
สุกแน่นอน มันสุก
อ๋ออ๋ออ๋อไก่อบโอ่ง
ไก่อบโอ่ง
ครับ ปิ้งไก่ไก่ทับปลาแดกครับ
อือฮึ
คนกรุงเทพกินปลาแดกเป็นหรือเปล่าครับ ไม่เป็นเนาะ
ที่บ้านกินเป็นหมดเลยยกเว้นตัวเอง
อ๋อเหรอครับ
โอ
อ๋
้
เพราะว่าให้พี่เลี้ยงเลี้ยงลูกพี่
อ อ๋อ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเพิ่นเป็นคนลาวครับ
เลี้ยงเขาบอกว่า
อ๋อ
อ๋อ
ป้าเพิ่นเว้าอีสานเว้าลาวได้เด้
บ่
เราได้
อ๋อเว้าได้
ได้จักหน้อย
เออ
พี่เลี้ยงบอกว่าถ้าคนไหนไม่กินปลาร้าไม่ต้องให้หนูเลี้ยง
อ๋อ
อืม
เอานั้น
<chuckles>
ก็กินเป็นหมดทุกคนเลย
ไก่ท่าปลาแดกนี่
สองชิ้นก็พอแล้ว
แม่นสองกินพอ
ท่านผู้กำกับครับ บ่แม่นแต่แซ่บแต่ไก่เด้น้ำจิ้มแม่ปิ่นก็เฮ็ดแซ่บเด้
อืมเอา
นัว
น้ำจิ้มนัวพร้อม
ครับ
แล้วมันสิกลมกล่อมมันสิได้บรรยากาศมันสิฟินไปกับ
ไอ้ยังไร
รสชาติของไก่กับ น้ำจิ้มอะนะ
เดี๋ยวอนาคต
อืม
นั่นล่ะ
โคกหนองนาควรสิเป็นร้านอาหารนะ
เหมือนรู้สึกว่า present พีพี
แม่นครับ
present คล่องนะวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว นี่มันเป็นจากประสบการณ์ที่เราได้ชิมมาไง
ใช่ไหม ล่ะ
อืม
<chuckles>
อันไหนที่เราไม่รู้นี่ที่เราไม่ได้ชิมนี่
โอ้ ชนะแล้วล่ะ สมัยนี้น่าจะชนะดูแล้ว present
<laughs> อันไหนที่เราไม่ได้ชิมเราจะพูดไม่ได้นะนี่พล
อ่ะ
เราเราได้ชิมแล้ว
แต่ว่าสิ่งไหนที่เราสัมผัสแล้วเราได้ชิมแล้วนี่เราจะพูดได้
ครับ โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
ไก่ไม่ตายครับไก่
ฮะ
ไม่ใช่
ไก่ไม่ตาย
ใส่เลยครับใส่เลย
มันเป็นยังไง
อืม
บ่เป็นหยังพอดีละ
ไม่ได้ครับผ่านผ่านผ่าน
พอดีพอดีพอดีให้มันโดน
พอดีพอดีนัว
เท่าหน่อยก็ได้มันจะได้มีรสชาติ
อืม
สารอาหารมันจะได้สมบูรณ์
ไม่ได้พับไอ้นี่เข้าไง
โอ้ยทานเฮายังกล้าพุ่นนะบ่มีกี่เท่าหรอกสบาย
อืม
อืม โอ้ หอมเนาะ
เริ่มหอมแล้วบอก
นี่
หอมหอม
หอมปลาแดก
โอ
หอม
เกี่ยกี่เท่านะห้อง
้
ครับ
ครับพอดีช่องทางโลดคือกันมื้อนี้
พอแต่เมียป้ากินเกี่ยกี่เท่าแล้ว
ครับ
เห็นมาพอดีเห็นเฮ็ดประตู
มันหอม
ครับ
หน้าบ้านอยู่
ครับ
แม่นครับ
โอ้วันนี้
ก็เพิ่ง
present คล่องเลยพี่
บ่เหรอฟังเหรอ ก็เลยบ่บ่ได้ทักทายบ่ได้
เขาก็เบิดขวดเดียวเด้
ครับ
นั่นกันเนาะ
<laughs>
ก็พอดี
พอดี
ชุดเล็กไว้ด้วย
เป็นมื้อสำคัญมื้อหนึ่งที่มีโอกาสได้มาร่วมกัน
ครับ
บ่ว่าสิเป็นท่านผู้กำกับ
อืม
ทางวิโรจน์ พาเพลินท่านสจอาทิตย์
ครับ
โอ้ได้เป็นซอส
และที่สำคัญก็คือ
บ่สอบตกสมัยนี้ผมเบิ่งละเว้า
มี
เว้าดีปานนี้
มีแขก วี ไอ พี มาจากกรุงเทพได้มีแขกไอ้
ครับโอ
เอ็ม ซี นิพนธ์คำตะกา
้
เอา
อื ม
มาโดยไม่ได้นัดหมายดิเนาะ
ไปให้กล้องมาได้คนนะครับไปให้ไปกล้องได้คน
ครับ
เออมาโดย
โอ้ไปแล้วบ่
โอ้พู้น
ไม่ได้หมาย
ลาหาเพิ่น
ครับ
อืม
อืม
หาเพิ่นบ่อยากออกชื่อ
F
เอ
เอฟซี
อ
บอนิพนธ์นี่แต่ละคนที่มานี่
ครับ
คือล้วนแต่มีคุณภาพ
อืม
นิพนธ์ไม่ได้ปิดกั้นนะ
อ่าก็ว่าไป
ครับ
ทุกคนที่มาหานิพนธ์นิพนธ์ต้อนรับหมด
อืม อืม
เพราะว่า
อ่าครับ
ตอนที่นิพนธ์
อ่าผมเพิ่งทำประตูเรือเสร็จวันนี้นะครับ
<laughs> ไม่ไม่อันนี้พูดเรื่องจริงไม่เป็นไร คือเรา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 ไม่ได้ปิดกั้นนิพนธ์ไม่ได้ปิดกั้นใคร
ครับ อืม
ไม่จะคือ
ก็คือส่วนใหญ่คนที่มาก็คือมีแต่มิตรภาพที่ดี
อ่าอ่า อ่าครับให้ให้ผมมีเวลาทำสวนบ้างนะครับ
<laughs>
และนิพนธ์ก็คือจิตใจนิพนธ์ก็เป็นคนดีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็คือต้อนรับทุกคนอย่างท่านผู้กำกับมาตอนแรกก็คือได้เจอกันครั้งแรกก็คือ
ว่าสอบตกหรอกสจสมัยนี้ผมเบิ่งละ
ได้ฮู้จักกันก็คือ
บ่ได้เป็นสจลุยแน่นอนสมัยนี้
ครับ
<laughs> ก็เลยไปไม่ได้เลย คุณภาพอีหลีบ่แม่นเว้า
ครับ
บ่แม่นญ้องกันคืออย่างผู้กำกับนี่ผมไปขอนแก่น
อืม ครับ
ทักไปหาท่านผู้กำกับผมผมมาขอนแก่นครับ
ดูเรียดีมากเนาะ
โอ
ไป
มากเนาะ
้
ดูแลไปเลี้ยงข้าว
ครับดูเรีย
ป๊าดโถ อ
บ่ธรรมดาเด้จังโลด
น้
ืม
เด้
องน้องยังก่อนครับ
นะครับไปกินข้าว
อืม
น้องหมู
มา
น้องหมู
อืม
กินหมู
น้องกินหมูอยู่ป่ะครับ
นั่นแหละ
เออบอกิน
ไปนอนไปนอนกินหมูไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ร้าน
ไปไปบึงแก่นนคร
ว่า
บึงเกนนคร
นั่นน่ะเออบึงแก่นน
อ๋อ
ไปเลี้ยงข้าวครับสจอาทิตย์
อืม โอ
ช่างโลด
้
ปลาจุ่มเมืองขอนแก่นเนี่ยโอ้สุดยอดมากเนาะ
ถ้าจะไปขอนแก่นนี่ ห่วยอบอุ่นบ่แม่นเว้า
ปลาจุ่มเมืองขอนแก่นสุดยอดเลยครับ
ครับ อื
แม่น
เดี๋ยวอย่างเนาะ
ม
นี่ไปกินกับสจอาทิตย์สองรอดนี่
เสียงเดียวบ่ได้
บ่
สามคน
ไปหมองสมหลักไปเนาะ
ครับ ก็ได้ไปหมอสำลักไปว่าได้มาบอกอยู่นี่แล้วครับ
<laughs> พอดีมื้อนั้นน่ะอยากไปเด้
อยากไปบ่
เออ
แต่พอดีได้กินเบียร์วันนั้นขวดหนึ่ง
อ๋อเขายังหมูอยู่เฉยเลย
ครับ
อืม
กลับไปที่พักกับท่านสจอาทิตย์นอนหลับตื่นมาอีกทีห้าทุ่มโอ้ยไปไหนไม่ได้
อืมนอนเลยบ่
สายนอน
แล้วเออ
สายนอนเป็นสาย
สรุปได้
เออ
เที่ยวครับ
สรุปได้ไปตะวันแดงบ่บ่ได้ไปเลยบ่
ไม่ได้ไปครับนอนเรียบร้อยแล้วครับอิ่มเข่า
ไม่ได้ไปเลยครับนอนนอนเดียวเลย
เพิ่นว่าสิไปนอนเสือข้าวนะ
ครับ
เข่า
ครับ
<laughs>
ก็พอดีได้ไปพ้อกับท่านผู้กำกับอยู่ขอนแก่น
เออ
ก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกันว่าท่านผู้กำกับสิไปเยี่ยม
อืม
เอ่อบ่าวนิพนธ์มื้อใด
อืม
ครับ
ก็เลยได้มีโอกาสนัดกันมื้อนี้
อ
อืม
จั่งได้มาพ้อกัน
ืม โอ
มื้อนี้จังได๋มาพ้อกันอยู่คอกหนอง
้
แม่นครับผม
นาเนี่ย มื้อนี้สิกางเต็นท์เด้
ถ้าผู้กำกับมานี่คือบ่ได้มาแต่มือเปล่าเด้แต่ละเทื่อนี่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ช่างโลด
ฮะ
วันนี้ต้องกางเต็นท์นะ
ฮะ
เออกางเต็นท์นอนเด้วันนี้
กางเต็นท์กับผู้กำกับนะ
อากางไม่ได้เลย
ทำไม
เพราะว่าอามีภารกิจอยู่
อ่ะภารกิจอะไร
ประชุม
พอฮะเอาอาต้องเตรียมตัวไปยโสธรได้
ภารกิจอะไร
เออ
พรุ่งนี้
อ่ะ
สุภาพครับ
อ่า
โอ
เตรียมตั้วเดินทางครับ
ไปก็ไปพรุ่งนี้เนาะ
ฮะเอามันก็ต้องมีเวลาเตรียมตัวแหละเนาะ
กางเต็นท์ก็
ลูกลูกมันฮอดมันฮอดลูกมันฮอด
เออเออเออร้อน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 
โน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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอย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 
ขาขาใหญ่ขาใหญ่
นี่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 เห็นไหมนี่มันร้อนนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
เออ ร้อนโอ้โอ้เลย
มันร้อนมันร้อนถอยไปถอยไปถอยไปลูกถอยไปถอยไป ไม่ได้เลย เอาเป็นให้มันหนาวกว่านี้สักหน่อยก่อน
อืม
ค่อยว่ากัน
อ
ช่วงนี้ยังร้อนอืยู่เนาะท่านผู้ชมครับเนาะ
ม
ร้อนร้อน
ยังร้อนอยู่
แต่กสิกางเต็นท์นอนโคกน้องหน้าละมื้อนี้
แต่ว่าผมว่าจะกางเต็นท์ทำบุญครับมื้อนี้
อืม
ผมว่ากางมุ้งนอนอยู่หม่องนี้เลย
แม่นครับนี่ครับ
เออ
แม่นบ่เออคืออยู่นะ
อืม
กางมุ้งอยู่นี่เลยครับ
เออ
อืม
ถ้ากางเต็นท์มันจะร้อนเกินไปกางเต็นท์น่ะ
เดี๋ยว
เด็กมากเด็กมากก็
อืม
ผมเดี๋ยวผมสินอนเป็นหมู่
สิเย็นอยู่เนาะ
ฮะ
ครับ กลางมุ้งใหญ่แล้วเนี่ยครับผมเนาะ
เออ ท่านสจที่ใช่เอาท่านสจที่ว่าง
กลางมุ้งนอนอีกเลยครับผม
เออ กางมุ้งนอนเลย
อ้าว
อ้าวดู
อืม
ไก่
สีสันให้ท่านช่างรอด
อืมไก่อบโอ่งกับหมูอบโอ่ง
คักได้ครับ
อ
ครับบัดนี้
ครับผม
าโธ่
อ้าวจักหน่อยจักสิงาม
อืม
จังน้อยนี่ถือกิน